เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะวันนี้เอาเซิร์ฟเวอร์มาฝากนะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวสร้างบ้านหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะไปตะลุยไปดูด้วยกันเลยว่าเป็นเซิร์ฟแนวอะไรน่าจะสร้างบ้านนั่นแหละ อ้าวในหีบทำไมไม่มีอะไรเลย ในหีบตอนแรกมันจะได้ protect ปะมันจะได้ protect อะไรสักอย่างนี่แหละแต่ผมตอนนั้นผมกดออกก่อน ก็เลยไม่ได้มั้ง โอเคครับก็มาเดี๋ยวเราไปเดินทัวร์กัน อันนี้ warp กูไม่ warp กูไม่ warp กูต้องการเดิน อะไรเนี่ย แย่งของอ๋อแบบมาคลิกแย่งของตรงนี้เนี่ยครับอันนี้อะไรเนี่ย แลกของ อ๋อเป็นดาบครับความคมอ๋อแล้วก็ protect item แลกของอ๋อเป็น item แลกของนั่นเอง เนาะไอ้เหี้ยมีป้ายอย่างเท่ งอไอ้เหี้ยเท่ <laughs> เออเท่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 อันนี้ตรงไหนวะ อันนี้อะไรเนี่ย ช่างเย็บเหรอ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นพวกใบกระดาษทำอะไรสักอย่างไม่รู้เนี่ยคือมันเล่นไงวะเนี่ย อันนี้อะไรหยิบได้ด้วยอันนี้คืออะไรวะ กล่องบูชาแอดมินกูชี้กูทิ้งเลย <laughs> เดี๋ยว ไอ้กูมึงบูชาแอดมินใช่ไหม บ๊ายบายโชคดี อะไรเนี่ย เศษหน้าแอดมิน อันหล่อเหลาไอ้เหี้ย ได้แอดมินแม่งโดนกระทืบมาไอ้เหี้ยเหลือเป็นเม็ดเชียว อันนี้อะไรเนี่ยแอดมินใจดีแจกของเด็กๆเปิดกล่องเลย1ชั่วโมง1ครั้งนะครับกูไม่เอาครับมันเป็นของที่แบบสกปรกโสโครกไงไม่รู้ อันนี้อะไรเนี่ย AFK ครับอย่าไปยุ่งเลย แลกของอันนี้แลกของ ใช่ไหมแลกของอันนี้คืออะไรขนนก เช็คชื่อนะครับ อ๋อแลก protect ได้ ปีกใยขาวอ๋อมีปีกใยขาวด้วยเซิร์ฟนี้ไม่มีปืนเหรออุ้ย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 อันนี้แจกของด้วยเหรออุ้ยแจกของเยอะว่ะ รับ item ฟรี1ชั่วโมง1ครั้ง งอออนไลน์ครบ คลิกขวา ยึดเคได้ protect เดี๋ยว ได้ <laughs> protect เลยเหรออะไรมองหน้าเลยเนี่ยฮะ แล้วก็มีเมล็ดฟักทองแตงโมแล้วก็แครอทอ๋อแบบเหมือนให้เราไปเริ่มต้น เริ่มจน อะไรประมาณนี้หรือเปล่า ไอ้อะไรเนี่ยถังขยะโอ้อย่าไปยุ่งเลยถังขยะเนี่ย อันนี้อะไรครับคำสั่งแต่งงานอ๋อมีแต่งงานด้วย เดี๋ยวป้ายทำไมมึงเอาป้าย เหมือนมึงกระพริบเลย กฎของเซิร์ฟนี่ไง ห้ามฝัดทะเลาะพูดหยาบ ห้ามขอของโปรโมทเซิร์ฟนอก ใช่ไหม ห้ามขายของเป็นทู ห้ามทำฟาร์มปลูก ผักขายหรือให้ฮะ ห้ามเดี๋ยวอ๋อขายของ <laughs> เดี๋ยวกูนึกว่ากดไอ้บ้าเอ้ย <laughs> กูนึกว่ากดอ๋ออันนี้คือการหาเงินใช่ไหม ทำฟาร์มปลูกผักขายหรือขายของให้คนนั่นเองนะครับวิธีการหาเงินของเซิร์ฟเรา ชาวบ้าน ตีมอนเหรอชาวบ้านได้ตัวละ50ถึง100ตีมอนได้ตัวละ200ถึง300โอ้โหเหมือนได้เงินง่ายมาก รายละเอียดสร้างบ้านหาเงินทำ quest นะครับก็เสียงอะไรก็น่าจะประมาณนี้แหละเซิร์ฟนี้นะครับก็สร้างบ้านอีกแล้วเนี่ย อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร donate นะครับก็น่าจะเป็นที่เติมเงินหรือเปล่า อันนี้คืออะไรราคา คูณ 10 แล้วนะครับอ๋อราคาคูณ 10เหรอ อันนี้คูณ 10 ใช่ไหมเนี่ย เติม50ทูได้500นะครับเติม90ได้900เติม150ได้หมื่นเอ้ย1,500หมื่นถุย อันนี้ก็อะไรเนี่ยมันคืออะไรคือชุดเหรอ อ๋อดูความสามารถอ๋ออันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อเป็นยศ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 อันนี้ก็น่าจะเป็น VP นะครับไฟล์อะไรได้ต่างๆ อ๋อก็จะเป็นยศราคายศครับโอ้โหเฮียมึงแต่งตัวซะเท่เชียว อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อนี่ขายดาบ อ๋อ ขายดาบขายธนู ขายพลั่ว น้ำปีกนั่นเองแล้วก็แท่งปีศาจไฟเอาไปทำอะไรได้เนี่ย อ๋อเป็นสมุดตีบวกด้วยครับแล้วก็มีชุดเกราะ เงาะโอ้มีชุดเกราะขายด้วยเว้ยเฮ้ย อันนี้อะไร เศษหินตีบวกเฮ้ยมีตีบวกด้วยเหรอ เฮ้ยแม่งมีตีบวกด้วยเหรอเฮ้ยไม่รู้อ่ะ ไปที่อื่นกันครับเฮ้ยพืชประทะซอมบี้ มองอะไรไม่เคยเห็น ปลาหมึกเหรอ กูจะมองอ่ะทำไมฮะมีเรื่องกูไหว้ปลาหมึกเนี่ยกูปลาไก่ใส่เลยเนี่ยนะกูไม่เคยเห็นหน้ามึงไงกูเลยอยากดู อันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็น เว็บไซต์นะครับของเซิร์ฟเรานั่นเองไม่ใช่เซิร์ฟเราเซิร์ฟเขาหิวเลือดฟรีอ๋อตรงนี้เพิ่มอาหารด้วยหิวเลือดด้วย โอเคปะไปต่อ เลอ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 ตกปลาตกปลาไม่ต้องการนะอ๋อนี้ warp zone มี shop เอ้ยไม่ shop อย่าเพิ่ง warp ไปสิ ฟรี อ๋ออันนี้คือ warp เป็นของฟรีใช่ไหม ไหนลอง warp สิ อ้าวกูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อตรงนี้ครับแจกของฟรี อ๋ออาหารกูต้องเอาอาหารก่อนชุดเกราะโอเค อ๋อไอ้เหี้ยกางเกงในตัวเดียว <laughs> แล้วก็ขนแกะก็มีขายเอ้ยมีแจกขนแกะมีแจกแล้วก็อะไรอีกอาวุธต่างๆธนูนี่เอาไปเล่นเลยกูชอบ โอเคไปเดี๋ยวเรากลับ spawn ก่อนดิ spawn จ๋าพี่มาแล้วจ้าไปอยู่ไหนจ้าขยับมาใกล้ๆอ่ะมาโผล่ที่ไหนนะอ๋อที่เดิม ไปลุย ตรงนั้นมันจะมี warp shop warp นู่นนี่นั่นนะครับตรงเดี๋ยวเราโปรโมทแถวนี้ใกล้ๆก่อนแล้วกันอ๋อเดี๋ยว <laughs> คือท่านผู้ชมครับคือมึงมีป้าย warp ตรงนี้แต่ฟรีมึงอยู่ใกล้ๆเนี่ย <laughs> แจกของฟรีมึงอยู่ใกล้ๆเลยเว้ยแต่ทำไมมึงต้องให้ warp ด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็น shop นะครับ ก็จะมี protect ขาย นะ ก็อันนี้น่าจะเป็นเท่าไหร่คูณเท่าไหร่อ๋อนี่ไง5คูณ5 10คูณ10 20 40 50นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นขวดนะครับใช้แลกเกาะนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็น ขายของหรือเปล่าขายของนะครับขายของพวกเนื้อซอมบี้ตรงนี้ก็จะมีร้านขาย ของแล้วนะครับ ก็ขายผักนี่ไงทำฟาร์มขายโอ้โห ได้ตังค์เยอะด้วยนะทำฟาร์มเนี่ย อ๋อขุดแร่มันได้น้อยครับทำฟาร์มได้เยอะซาด อ๋อเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เซิร์ฟนี้เนี่ยมันดีตรงที่มันแต่งงานกันได้ไง นะครับก็ คือแบบหาสาวมาเล่นแล้วก็เธอ อยากได้เราเป็นผัวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้ก็แจกของ ดีนะดีนะแต่มึงจะได้สาวจริงหรือสาวปลอมแค่นั้นแหละ อันนั้นก็เรื่องของมึง <laughs> แล้วแต่ใครจะสาวกันเลยทีเดียวเชียว อันนี้อะไรน่ะ warp ทุกครั้งโปรดยืนรอ3วินาทีน่าจะ PVP ครับตรงนี้ นี่สนาม PVP แต่ผมไม่ไปครับผมไปเดินเล่นที่อื่นดีกว่าเฮ้ยตรงนั้นคืออะไร มันคืออะไร you know เดี๋ยว มันคืออะไรเอ่ย คืออะไรวะ อย่าบอกนะตี NPC 1ไอ้ตี NPC จริงๆด้วยโอ้โหได้เงิน50บาท อ่ะยิงสอยให้ล่วงดิครับไอ้ชิยิงไม่โดน สอยให้ล่วงสิครับ นี่เรียบร้อยตอนนี้เรามีมันนี่เท่าไหร่ มันเน่โอ้โหเดี๋ยว เป็นแสนเลยเหรอแสนนี่คือแอดมินให้หรือ ยังไงเนี่ยเดี๋ยว แสนนี่คือแอดมินให้หรือมันเริ่มมาก็ได้เลยเหรอ โอ้ยเหี้ยแม่ง เฟี้ยวว่ะ ไม่เติมก็เทพได้ครับเซิร์ฟนี้บอกเลย แต่ว่าส่วนมากเราต้องไปหาเสี่ยงดวงบวกของเอาเองหรือเปล่าไม่รู้ แปะ นี่ครับแต่เซิร์ฟนี้ก็ชอบตรงมันแต่งงานกันได้นี่แหละ นะแม่งให้ผู้หญิงเขามาหาผัวในเซิร์ฟ กาเมเขาห้ามคิดชู้แต่ถ้าผัวเขาไม่อยู่ก็จัดไปจัดไป ข้ามไงเนี่ย โอเคโดดไป ข้างล่างโอ้โห ร่วงลงไปนี่เรียบร้อยเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับ spawn ก็จะมีคร่าวๆเท่านี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปดู warp ครับ warp ไปสร้างบ้านกัน warp zone เย้นี่คือ warp zone ใช่ไหม ไปอัปเกรดของไปสะสมหินตีบวกอ๋อมีสะสมหินตีบวกแต่ว่าเราไป safe zone เนี่ยโอ้ย เดี๋ยวกูนึกว่าจะแบบโดดเข้าไปเลย <laughs> เดี๋ยวตกตาย นึกว่าจะแบบโดดเข้าไปเลยไอ้บ้าเอ้ยต้องยืนรอเหรอไอ้เหี้ยไม่รู้ไอ้เหี้ยล่วงเลย โอ้ยเซ็งล่วงเลยว่ะ แม่กับดักกูนี่ว่ะ โอเคเหี้ยตุกตุกโอเคครับ ลองวาร์ปสิ อย่าบอกนะมึงไปโผล่นรกอ่ะ นั่นไงชัดเลย อ๋อคือเซิร์ฟนี้มึงสร้างบ้านในนรกงี้เหรอเดี๋ยว สร้างบ้านที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ไปไม่เป็น เฮ้ยอย่าเฮ้ยอุ้ยมันจะมาฆ่าเราปะเนี่ยเมื่อกี้ อ๋อนี่ไง warp zone โอเคคลิกป้ายไปเลยก็ได้ไม่ต้องวิ่ง ชิวๆโอเคครับตรงนี้ก็น่าจะเป็น อ๋อนี่ไง warp สร้างบ้าน แอะโอเคมา <laughs> เมื่อกี้บินไอแชมป์โทรมาใน Skype แม่งบินเลย โอเคครับนี่ก็จะเป็น warp ต่างๆใช่ไหม warp อันนี้1 2 3 4อันนี้น่าจะ warp สร้างบ้านหรือเปล่าเห็นเป็นโลกอยู่บนหัว ใช่ไหมอ๋อนี่ไง warp สร้างบ้าน โถโถโถปฏิโถโถโถเซิร์ฟนี้น่าจะแบบเพิ่งเปิดหรือเปล่า นะครับเพราะว่าเห็น map นี้ค่อนข้างจะไม่พังกันเลยทีเดียวเชียว นะก็เซิร์ฟนี้น่าจะเปิดใหม่ นะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับก็ ขอบคุณที่มาให้เราโปรโมทให้นะครับส่วนใครที่เปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับแล้วไม่รู้จักที่โปรโมทหรืออยากให้ผมโปรโมทอะไรให้นี่ก็ ทักเฟซได้นะครับก็ตามนั้นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเงินที่เราได้มาแล้วก็เก็บไว้นะครับซื้อเกมนั่นเองแล้วก็ให้ทุกคนใน channel ดูโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวถ้ามันมีเซิร์ฟไหนมาจ้างอีกเดี๋ยวเอาเซิร์ฟมา ลองเล่นกันโอเคป่ะโอเคบ๊ายบายจะปืนครับผมไอ้เหี้ยแม่งซอมบี้มึงเยอะจังวะเนี่ย โอ้มึงมาซะเป็นฝูงนี่ใช่ไอ้บ้าเอ้ย